ส่วนที่นครศรีธรรมราชมีเหตุการณ์ที่รถเก๋งคันนี้มาอย่างเร็วเลยค่ะซิ่งแล้วก็ไปชนร้านซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าตรงนั้นเนี่ยเขามีรถพ่วงข้างจอดอยู่ด้วยก็พังระเนระนาดเสียหายไปหมดนะคะเดี๋ยวดูภาพนะ นี่นี่นี่ รถเก๋งสีขาวคันนี้ ไปไหนแล้วคะพี่เออนั่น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 ปึ้ง เออคุณพี่ยังไงหรือมันเข้าเกียร์ผิดหรือว่าจะ <laughs> มันรีบมันมันเร่งมันเร็วมันยังไงนะคะ
ครับ
คือไปเลยค่ะไม่กลับมาบอกเหตุผลหน่อยว่าอยู่ดีชนตึ้งแบบนี้เพราะอะไรสี่ทุ่มของวันที่สามสิบธันวาคมค่ะทางคุณสมศักดิ์เจ้าของร้านสมศักดิ์อิเล็กทริก คือเขาเล่าให้เล่าให้ฟังบอกว่าร้านเขาเนี่ยอยู่ริมถนนทุ่งใหญ่หนองดีหมู่สองตำบลท่ายาง รถเก๋งคันนี้ไม่ทราบทะเบียนหรอก พุ่งชนพ่วงข้างของลูกชายที่จอดอยู่หน้าร้านพังเสียหายแล้วก็ขับหนีไปกล้องวงจรปิดหน้าร้านบันทึกเหตุการณ์ไว้อย่างชัดเจนยังไม่ได้ไปแจ้งความนะนำคลิปนี้เนี่ยมาบอกต่อเผื่อว่าแจ้งเบาะแสรถเก๋งคันนี้หน่อยหรือรถเก๋งคันนี้รู้ว่าตัวเองเป็นเจ้าของออกมารับผิดชอบหน่อยได้ไหมแล้วนี่พ่วงข้างคันนี้
อา
มันเป็นของน้องวัยสิบขวบเนี่ยลูกเอ้ยโถจะว่าเป็นพ่วงข้างได้ไหมเป็นจักรยานแล้วมาต่อพ่วงข้างอันน้อยๆอ่ะ
ไอ้ ยางแตกแล้ว อา ครับ
พังเลยแล้วนี่น้องสิบขวบ ไม่มีใช้ไม่มีขี่แล้วนี่ทำยังไงต่อกลับมารับผิดชอบในสิ่งที่ทำหน่อยนะคะถ้าไม่มารับผิดชอบเดี๋ยวเขาจะแจ้งความดำเนินคดีต่อนะเออ
ครับ